โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ วันนี้ก็ฮีโร่ Succubus นะทุกคน นี่ก็มาตัวแปลกๆนะ
Dream of me, my dear.
เฮ้ยเอาวาวอ่ะบอลลากเข้าระเบิด
Ooh.
สวย
โอ้โหเหี้ยไอ้คนแรงเลยสัตว์
นี่ Succubus ผมจะมาเล่นตีนะทุกคนแต่ต้องมีกระทาฟ้านะ แอปเปิลไม่กดด้วย
ก็จริงอยู่เนาะ กู the best engineer อยู่แล้ว
นี่เดอะแบงค์จีเนียเลย
เออ
แอปเปิลเขาไม่กดด้วยเลย ตัวเรามันจะตีได้ตอน ulti ก็ต่อเมื่อเรามีกระทาฟ้านะทุกคนผมก็จะรีบทำเลย
หลอดละแม่งหลอดกันละ
แล้วหลังจากนั้นก็คือเรียบร้อยเลย ของตีแน่นอน เอลเดอร์จะเกาะอะไรก็ต้องเข้าแน่
ป้อมไม่ตีไอ้เหี้ย
แต่มันใช้ของอยู่นะ BKB ก็ต้องมีนะ skill เยอะ
อืม ตัวจุดเยอะ
นี่เจอรีบถ่ายนะรีบถ่ายคารี่ ก็เน้น2คน Succubus เขาก็เน้น2แหละ แต่ตัวนี้บอกไว้ก่อนว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะ อาจจะ ไม่ได้เฟี้ยวเท่าไหร่ แต่ถ้าเรื่องตีนี่กูมั่นใจว่ากูเล่นได้ แต่ถ้าเล่นเป็นแนวป่วนๆน่ะผมไม่ใช่ แบบหลับตัดเก่งๆหรือว่าอะไรเงี้ย ตัวมาเขาจะเอาแบบว่ามาตัดแครี่อะไรเงี้ย ไม่ให้เล่นไปเลยอันติ
วิลเลงอ้อมนะ
ผมยังไม่ได้อ๋อโอเคโอเคเปลี่ยนทิศใช่ไหม
เปลี่ยนมุม
กูหลับตัวเองทันไหมวะ อีฟกำลังดันและ กิโลนะ3เอ้ากูก็ไม่ได้ให้มันตีนะมันตีออกไปได้ไงวะ
เอาไอ้เหี้ย
เอ้ยพุ่งหลบ
เย็ด ไปเลิกอัพ
<laughs>
ผมเพิ่งรู้ว่าตัวแม่งทำแบบนี้ได้
มีแต่วิทเลยอะที่เราไอ้นี่มันได้ ไม่ทัน วางตรงนั้นแม่งเลยสัก2ลูกก็พอได้ละ
ตัดรุนบนหน่อยจ้า
ตอนนี้ลูกคนไหลแล้ววะ200 108
ดาบเดียวสิ้นสอง
เยอะมากเลยวะ กลัวมันจะกระโจนใส่
ต่อไปบนเด้อต่อไปบนเด้อ
โอ้โหวิลเลเจ็บโอ้โหเซอร์มาไปบอลไป ไปสวยกูได้วิทก่อน
That hit the right spot.
โอ้แย่แล้วโดนไอ้นี่ แต่ยังดียังได้วิท เดี๋ยวโบยังไม่หกนี่ว่าแต่ดึงได้ สวยมันมานาหมดนั่นน่ะ
ตีเลยเพื่อนตีเลยกูตายแน่
กูตีคลิปให้
มีตีคลิป
ไม่หก
จะวิ่งมานี่ดิ
ก่อนด้วย พอฆ่าตัวตายเอาเต่ามาบรรลัยแล้วมึง
โอ้วิ่งหนีอย่างนั้นน่ะ
Illusion.
เข็นมาด้วย
เฮียโดนหมดเลย
กูลองวาร์ป เอามึงตีกาให้มันหกอ่ะ
จบแล้ววิ่งอย่างนั้น
เออ
วิ่งมาหาเพื่อนก็จบ
กูนึกว่ามันจะหก
ไอ้เห่ามาเว้ย
กูถอยพ้น
ไปสวย
Dream of me, my dear.
หลับเลย วางเข็นมันอันตีนะ มันไฟมึงแน่เนี่ย
ตีเพิ่งวนแป๊บนึงมั้ง พูดแหละ
วิธีโดนไป2 ลูกนั่นนะเกือบตาย
<laughs> อยู่เดินมาครึ่งหลอด เดปอน
มีวิดีเลยเฮียตาเนี้ย
รอด นั่นไง โดนแคนเซิลละ
โอ้
Ooh, I hit the right become one
สวย
and I.
ร้อยฮะ
แต่หลับแล้วนี่มันใช้ skill cancel นี่หว่า
ได้แล้วไม่มาเอาป้อมเหรอเพื่อน
ที่เดิมอ่ะบอส
เนื้อที่เดิมมันก็หากินได้เฮีย
<laughs> มุมอร่อย โอเคเดโบอยู่ทีมเรานี่หว่ากูก็เสียวโดนดึง
ทับหน้าจอมอหังการ
เฮ้ยนี่ฮะเอาเรื่องว่ะ ใครมาวะ
เยสวาด
บอลนะเว้ย
Dream of me, my dear.
หลับเลย
อ้าว
เฮ้ยเพื่อนโดนอ่ะน่าจะไปช่วยไม่ทัน
มือบนไม่มีวะ
แบะ
เอ้ยเหี้ย
เราหัวดังแปะ
เหี้ยมันเห็น
ดังแป๊ะ
มัน
เฮ้ยมันวิ่งอย่างนี้เลย
อ๋อสัตว์
ให้มันยูสักตัวดิ
ให้มันอยู่ตรงที่อ่ะ
ใครมันจะกล้าให้โดนอยู่วะ
ไอ้สัส
พูดซะแบบ
มันหวานแล้ว
บังคับมันใช้หวาดดีกว่า
มันมีอะเออวะ ยังปักยังวะ นั่นไงโดนแล้วกูขาดเคน
โอ้ย
ไว้
Dream of me, my dear.
มานาพี่หมดว่ะพี่ตีฟรีไอ้น้อง
โคตรดีว่ะน้อง
โอ้ยสวยบอลสวยจัด นักแข่ง
โคตรดีว่ะน้อง
เออจริงๆนักแข่งว่ะ
เออ
เดโวกัดสวย
โอ้โหเฮียอันติกูขนาดนั้นกู
ไม่มีใครชม engineer กูเลยอ่ะ
เจอกำลังลงเลยเจอกู
ไอ้เฮียนะติกู
คิด take away โดนเต่าอ่ะ เต่าก็คือกระเด้งไปโดนขอบมันติด
แต่ตีเอนจิเนียร์สวยกว่าว่ะ
ไอ้เฮียติกูสวยกว่าเยอะ
ใบ
ชมเดโวไอ้เฮียน้อยใจเลยกู
เออ
ชื่นใจ
ก็เคนมันยูผมเดโวมันก็กัดเคนให้อ่ะ
โอ้ยไม่โดนว่ะเฮีย
มานาผมหมดว่ะกลับเพื่อน
ไอ้เฮียกูน้อยใจว่ะ
แต่เอนจิเนียร์แม่งสวยจริงช็อตเมื่อกี้พระเอกอ่ะ
เอาว่ะเอาว่ะชมแล้วชมแล้ว
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว มันหยุดแล้วอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
มึงรับคำชมด้วยเออ
มันสวยอยู่แล้ว
เอนจิเนียร์ก็ทาฟ้าชิ้นแรกอะโหด
ใช่เขาก็จะทำเนี่ย มันจะโยนแล้วไปไงประเด็นอะ
ใช่มันใบทุกอย่างอะ กลางตาย เฮ้ย กูวับ
วิสเลเวน
สวย เอายังไงต่อมา
หลับไว้ได้
ตีแม่งเลย
Become one, you and I. Ooh,
เออ
the right spot.
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ความจริงคีบข้าวนั่นน่ะไอ้เหี้ยเกือบกดไม่ได้ละ
บอลระเบิดสวยจริงเมื่อกี้ยัดหน้า
ทำไม <laughs> ไอระเบิดมึงนะ
เออข้าวคีบนั่นน่ะและไอ้เหี้ยนั่นเดินมาพอดี คีบแม่งหันมาตีเหี้ยเดโว
ไอ้นิทานมันทำอะไรอะเปิร์กอะ หรือขึ้นไฟแบนวะ
ระวัง
มันตีเป็นลูกหัวใจไอ้น้อง เอาหัวใจไปซะ กูเหม็นเซอร์แล้วอยู่บนยาวเลยอะ
ไม่มีใครมาเลยวะ
มันมีหวาดฟ้านะเพื่อน ว่าระเบิดมึงเกมนี้เล่นยากเว้ยเพราะมันมีในเฮา
เออ กูต้องหามุมแปลกๆวางไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ มุมที่มันจะไม่ค่อยหวาดอะ เออตรงนั้น <laughs> ตรงนั้นก็ได้
Haste. Me, give me, my dear.
ฆ่ามันเพื่อน
Ooh,
สปอนโดนป่ะนะอ๋อไม่โดนนะกูเห็นเต่ามันเบลไป เฮ้ย solo queue ไม่มี skill เลย
เหี้ย
ไอบอลหิวอ่ะ
อันสีอะไรอ่ะ
แม่งโดน
เฮ้ยวิลเล
มันตีเต่าข้างนอก
เขียวมีเขียว
อะไรของวิทเลยวะเนี่ย
เขามีเขียวด้วย
มีลีโยนเกม
บอกวิเลยโยนเกม
เฮ้ยกูได้แล้วฟ้าแล้วเนี่ย50 บาท
ผมรู้ว่าไม่มีหวาดมั้ง
Double damage.
ไอ้เหี้ย60นี่น่าจะระเบิดไปครึ่งหนึ่งแล้ว
เฮ้ย
อะไรเฮ้ยเหี้ย
<laughs> ก็แบบว่าเอ้ยมั่นใจระเบิด
อยู่ก็เฮ้ยไอ้สัส
เอาก็แบบว่าเฮ้ยอารมณ์แบบว่าเฮ้ยจริงเหรอวะอะไรเงี้ย
บน
แต่กูเฮ้ยอย่างเดียวพอ
Ooh, that hit the right.
ได้ละฟ้าได้น้องเอ้า
โอ้ยเชี่ย ใครช่วยกูได้บ้าง
คงไม่ตายหรอก
Dream of me, my dear.
เอาฆ่ามันดิเฮ้ยฆ่ามันเพื่อนเอาคาถาฟ้ากูมาส่งพอดี
ก็ กู skill อะไรเนี่ยกูไม่ได้ฆ่าเลย
กวนตีอยู่คาถาฟ้าเข้าตัวปุ๊บ ตีเลยไอ้เหี้ย แต่เราพสีบเดี๋ยวนั้น
เรา หรือว่ากูเปลี่ยนที่ดีวะนนท์
ควย assist กูเหี้ยอะไรว่า 13 นาที 14
เหลือคลิปไว้กองละตัวเหลือคลิปไว้
อยากเปลี่ยน
กูรู้ละ
กองละตัว
ตรงไหนอะ
กูรู้ละว่าวางตรงไหน
assist กู14ตัว
เหลือคลิปไว้กองละตัว
วางตรงไหน เนี่ยในรูเนี่ย
จะได้ฟาร์มไม่ได้
เนินนี่ดีกว่าน่าได้มากกว่า
เลเซอร์ว่ะ กูมีหลับทีเดียว
เฮ้ยมึงจะลากมาทำไมเนี่ย
นั่น
โทษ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 
ขนลุก
เฮ้ยเพื่อนโดน
บวกกันอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียปอนเป้าหมายแน่วแน่
Dream of me, my dear.
อ้าว
เอายังไงวะเอายังไงเอ่ย
Think of me.
ไอ้เหี้ยมันตายอยู่ดี กูตีฟรีไอ้สัตว์ Succubus ตีฟรีไอ้น้อง
อะไร ที่บัสกูมา เราเก็บไว้แดกโอ้โห
เฮ้ยเขียวอ่ะ
มี skill เหี้ยอะไรไหม
ไม่มีเหี้ยเลย
ก็มาอยู่ไป
ตีธรรมดา
ダブルキル。
โยนหัวใจ
เดี๋ยวหนวดใจ
เอาหัวใจของพี่ไปใส่น้อง
เคน โดนระเบิดกูสี่ลูกยังตาย
ใครเมื่อกี้ใครโดนปะ
เคนไง
อ๋อ
ที่เต่าไม่งหมอบเคนเดินมา
เคนโดน เห็นรับแทนที่เรียกคิดว่าเซอร์จะโดนนั่นน่ะ
เอาละ
มีข้างบนมีรูมนะบอลเฮ้ยสวย
อยู่
ไอเทมชิ้นนั้นกูมาแล้ว
Regeneration.
เดี๋ยวมีบิงแต่เราต้องบิงด้วยถ้าเราเล่นแนวเนี้ย แต่ผมคงหลังตอนมีจอเกาะแล้ว เฮ้ย อ๋อมันดูเฮ้ยเปิร์กว่ะ เรียบร้อยวินเลย RIP
โอ้ย
RIP ไอ้น้อง
Dream of me.
เพื่อนได้หมด
กูรอดได้ไง
แล้วมันคลายหลับให้ยังไงวะไม่ใช่กด E อีกรอบต้องตีอ่ะ
กูรอดได้ไงวะเนี่ย
ตีใส่ตัวเอง
กูมาช่วยไงเพื่อน
กดตีใส่
อ๋อ
งงเลยงง
มันแล้วก็กด E ที่เราอีกทีนึง
กูนึกว่ากด E คลายไปเลย เหมือนเซอร์จะเป็น carry รับมากกว่ารีบทายแล้วป่าวะ
เต่าต้นเกม เหมือนจะเล่นดีนะ
จริง
แต่ทำไมมันเล่นอย่างนี้วะ
เฮ้ยเพื่อนมินเตาอะ
ๆเออ
นั่น
ไม่ถึง
ขิด
ไอ้เหี้ย
แล้ววิเลเข้าไปอ่ะบอล
เรียนจะผิดอีกปะเนี่ย
สภาพเดิมหรือเปล่า
อ้าว
ไปเซอร์มา
มีติกูมีติกูมีฟ้าคาราฟ้าด้วย
Let's become one.
ตีแม่งเลยกูตีแม่งเลย
สวยนนท์
มาเดมาเดไอ้น้องเอาเฮ้ยมีเปลี่ยนไปแล้ว
トリプルキル。
มีหันกลับไปตีมึงด้วย จะบอกคอนซีเลยอ่ะอย่าได้ไหม
เดี๋ยวสี่ลูกอยู่กูขออีกลูกนึงเดี๋ยวมันต้องมีตัวมาตายเนี่ยมึงดูดิ
<laughs> มั่นใจในระเบิด
เออกลับละ
จะได้ช็อกเกาะแล้วเว้ย
นี่ขนาดพี่ไม่เล่นเจาะเวทชิ้นแรกนะ
เขาไม่ได้ใช่มึงเล่นทาฟ้านี่หว่าถ้าบอกแต่เขาจะเล่นเจาะเวก่อนใช่ไหมล่ะ
เจาะเวทชิ้นแรกคือไม่มีใครที่อะไรรอดตอนเนี้ย ไม่ตอนนี้ก็ไม่มีใครรอดอยู่ดีดูของเคนดิ
เอ็นทำทันเดอร์ขาวด้วย มึงเล่นกันอีกละ มึงบวกกันไม่พักจริงๆเลยนะ คือกูก็ไปไม่ทัน เรียบร้อยเฮ้ยมันหมอบอ่ะบอล
เหี้ยเต่าสัตว์ มึงทำให้ระเบิดกูดูแย่นะ
Dream of me, my dear.
เอานี่ก่อนเพื่อนเอานี่ก่อนกูตีฟรี
ที่มาเนาะ
Me.
แย่ละ เฮ้ยเพื่อนกูมาเว้ยวิเลมึงมีมานากูไม่ต้องกลัววิเลอะ นั่นแหละมันก็ยืนตีไม้ติมใส่กูอะ เฮ้ยมีคนซื้อเกิดหรือเปล่าวะ
Succubus แม่งอย่างเถื่อน
อ๋อเคนมาไว้ป่ะ มานากูหมดว่ะ
จะอิ่มแล้วนี่วะ อิ่มปะ
อะไรนะ
จะอิ่มแล้วเนี่ย
กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูใช้มอด <laughs> ไม่แน่ใจว่ะ
เออใกล้ละ
เสียงมอดมันคืออะไรวะอิมมอร์ทัล
ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวอิ่ม
เอาจับไปกูว่ากูตายแน่เลยวะ
มันนับใหม่ตอนไหนไปตายตอน
กลับบ้าน
ตัวที่เท่าไหร่อ่ะ
กลับบ้านเลย
เออช่างแม่งไอ้เหี้ยพวกนี้มันห่วงอิ่มเนาะ
มันห่วงอิมด้วยกัน
นับไปดินับคำว่าปีศาจก็หายเลือดอะนับไปเด็กครบห้ายังอะ คราวนี้หกก็อิ่มเลยอะ
น่าจะอีกตัวสองตัวว่ะ
มันเจ็ดแล้ว
อีกตัวเดียวนับไปแล้วอีกตัวเดียว
เฮ้ยมีคนนับให้ด้วยว่ะ เขาบอกกูตัวเดียวไอ้บอลอยากอิมว่ะกูอยากรู้มอดเสียงอิมพูดไงวะ
ไอ้เต่านี่รับระเบิดกูหมดเลยเนาะ
ถ้า Succubus อิมเราได้เงินเพิ่มปะ
มันได้ตังค์เยอะ <laughs> มันได้ตังค์ปกติเลยเฮีย
อันนี้คือเขาเล่นกันเขารู้ว่าใครอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ได้ตังค์เพิ่มนะกูกับไอปอนที่เล่นแบบไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
นี่ไม่ได้ตังค์
เฮ้ย มึงเข้าไปงั้นเลย เซอร์ อดเอมไหมน้อง ว่าตาย เรียบร้อยอดเอม ในตัวได้ไป2ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเป็นแผล
เดโวเลย
จบแล้วกูอดได้ยินเสียงอิมมอร์ทัลป่ะมันพูดยังไงวะกูพับจอไปฟังเองก็ได้ปะ อนาเซอร์
ファーストブラッド。まさに死神。
ไอ้เหี้ยพูดไม่มีอิมแพคเลยอะไรมาซาเลเวชาเชียเหี้ยอะไรวะ ใกล้อิมมันคืออะไรวะใกล้อิมมันต้องพูดอ๋อบัตรแบด
もはや化け物だ。まさに死神。
แมงดาอีเต อะไรไงครับโยนแล้วเพื่อนกูโยนเกมแล้วมันง่ายเกินไปใช่ไหมเพื่อน
อืม ที่ฉันยอม
ไอ้เหี้ยปอนวางระเบิดเดียวได้น้อง
อ้าว
นั่นไงตามมาเตะ
อ้าว <laughs>
มึงคิดว่ามันจะไปเลนไหนกันไหมแบบแยกมาสักคนเดียวๆบนไหม จะมีใครมาเปล่าวะเฮ้ยเหมือนกูเห็นลิฟต์ไทยกำลังมุ่งหน้ามาเปล่าวะ
โดนล่าง
หรือมันจะเข้าเลนกลาง ปอนบอกชีวิตนี้กูวางระเบิดพอ
อืมเออ
เฮ้ยกูเห็นเหยื่อ
<laughs> ที่เต่าซื้อหวานอ๋อหวานส้มปากโอเคกูไม่
กูจะ ไป solo queue ไม่มาหรอวะ
มาแล้ว
ขอตัวเดียว ขอคนเดียวเท่านั้นอ่ะ เฮียเขาอยู่เขาติดกันแล้วอ่ะ เออก็ไม่มา ไม่มีใครมาเลยเอาคีบไล่น้องเห็ดหมด เฮ้ยเซอร์มาวะ มึงมาตอนที่กูแบบ เห็ดหมดไปแล้ว เขาเอาเพื่อนมาเว้ย ว่าเดี๋ยวแม่งโดดใส่กูแน่เลยหนีเลย
นั่น
แต่เพื่อนเรากำลังมาเว้ย
เดี๋ยวรีบไป
มันน่าจะเยอะนะ
มีวอร์ดนะ
ไม่เยอะไม่เยอะหรอก
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ไปลุยโลด ไม่ต้องเล่นเซอร์มึงอะ เฮ้ยมันขัดกูตลอดเลยอะ
Dream of me, my dear.
กูหลับไม่ทัน
Dream of me, my dear.
แล้ววะ
Think of me. Mwah.
<laughs> กูเจอกับลิฟทายไปน้อง
That hit the right spot. ダブルキル。
มันจะสู้มึงได้เออ1-1
ไอ้เหี้ยเจอรถ damage
ที่กูจอกเกาะ เมื่อกี้กูจะหลับช่วยในตัวแล้วนะ
บัสสายแครี่ว่ะ
มันสไลด์แบบหลบพอดี
แล้วมาดูมันตีดิ
ใครหมายถึงกูหรือมึง
ตอนมันตีดิ กูแอบตรงนี้มันจะเห็นที่กูหวาด
จะวางอะไรถ้าวางต้องรีบวางเลย แต่ตกใจหมด กินเลือดหน่อยดิ
Oh, that hit the right spot.
กันคลิปหน่อยกันคลิปหน่อย
ให้ดูกันมากูเติมมานา เก็บบอลแอบซุ่มปองอ่ะ
ยังไม่มีใครช่วยกูเลย
นั่นไง
สวยนน
เฮ้ยแย่แล้วกูค้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเฮียค้างสัตว์
อย่าค้างนานโชคดีว่ะเพื่อน
อ๋อ เออ
แย่แล้วมันมีเกี่ยวเปล่าวะ
ไม่มี
โอเคไม่มีมาเพื่อนลุยโลด
นี่ฮาว ไอ้เฮียกลัวเฮียอะไรวะ
เปิดดัดเลย
โอ้ยตีอย่างเจ็บ
โหสโมกช้าไปว่ะ กูโดนอะไรมานาหมดวะโอ้โหเฮียสองเปิร์ก
ไม่กูคิดว่ามันจะวิ่งลงมา
เออนึกว่าจะตามลงมาไม่ตามมา
อย่างนี้ต้อง BKB กูว่าเกมระเบิดแล้วกูว่าพี่นุอดเล่น
ค้างปะค้างปะ
ไม่กูค้างเหี้ย
ค้าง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 
ค่ะเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
มันระเบิดตรงนี้มึงเหลือกี่ลูกสองลูก
มันไม่เหยียบแล้วไอ้เหี้ยมันไม่ดันบ้านเราเลย
เฮ้ยขอกดได้ป่ะรีเจนนะเพื่อน
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
จัดไป thank you นะฮะบอกเลือกกูปิมหนึ่ง
Regeneration.
งั้นน่าจะยังไม่บิงเอา BKB ก่อนดีกว่า เคนเข้าไปฟาร์มอ่ะ
Think of me, your
ตีทีเดียวพอ เขาเดินบนกันวะ
อยากรีดวอร์ดตรงนี้มาก
ไอ้ Succubus แบบเนี้ยผมไม่รู้ว่าใน
เอาปะ
HoN เขาเล่นกันมานะแต่ผมเห็นมาในโดตาแล้วทุกคนอ้าวดึงโดน
ไอเบนนะ
ใช่ใช่
ไวเกินไอ้เหี้ย
เบนตีแต่มันไม่ต้องมีคาถาฟ้า เฮ้ยเฮ้ยแย่อะไรน้อง เฮ้ยบารมีสโมก หลับเลย กูไม่ได้อันเตีย
สองเลยซ้ำมึงนั่นบ่ซ้ำมึงนั่นบ่
แต่เพื่อนได้หมด
ขี่ดังขี่เอ้ยบักกูขี่เอ้ย
เออบักกูขี่เอ้ย
บักคู่ขี่เอ้ย บักคู่ขี่สองบักคู่ขี่ไอ้เหี้ย
บวกดิบวกดิ
เรียบร้อย เรียบร้อยยังไงครับตื่นขึ้นมาก็เรียบร้อยเลือดไหลตาย
ไม่รอด เนาะ
เขาเรียกโวม็อกด้วย
เดี๋ยวกูมา
ไปปอนตายนะวิทย์
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมากลับ
นั่นไงไอ้น้องโชคดี
ไอ้ ปืนยิงกูเป้า นั่นแหละแล้ววิ่งเหยียบระเบิด เดินอ้อมไอ้เวน
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ไปรอดักไหนดีวะ บนจะมาไหม เหมือนกูเห็นหนึ่งคน อยากได้ BKB อ่ะ 1,600 ได้ BKB ว่ะเพื่อน กูมี BKB นี่ชีวิตจะสดชื่น
จองูแล้วเฮีย
เฮ้ยกูกลัวมันเอาเพื่อนมาไม่น่าจะมาคนเดียวแล้วป่ะเนี่ย นั่นไง
ไอเซอร์อ๋ออยู่กลางหมดเลย
ไม่มาอยู่กลางกันหมดเลย
BKB นั่นน่ะ
มันตีกูทะลุ
โอ้โหตายไปหนึ่ง
กำลังอ้อมหลังในฮาวมีวับปะ
เฮ้ย
เฮ้ยในตัวรอดนะ
ไม่มี
เล่นไปเล่นไปเล่นไปผมอ้อมหลังอ้อมหลัง เห็นวิทเล
Dream of me, my dear.
ตีแม่งเลยไอ้เหี้ยโอ้โห
ต้องตีแม่งเลยวะ
ตีไม่เลย
Become one,
เอ้า
เอ้า
กด ผิด
you and I.
กูหลับไว้ไง กูไม่มีหลับแล้วเลย
Think of me. Mwah.
อีกูหลับไว้
นะ พีเค
เหมือนมันกูยังไม่ได้ปลดหลับมันออกอ่ะ
มีหัวเหรอ
มีหัวเราะด้วยว่ะ
เจ้าตาย
ได้ขึ้นป้อมที่เฮีย
ก็มีไซโคนแล้ววิเลย์
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
กูเข้าอะไรกูแน่
เห็นไม่ได้บิง
ไปคลิปแท้งดิเพื่อน
อ้าวหายไปเลย
เออ
หูทีเดียว
รอโดด
หมันเขี้ยว
เอาขี้ขี้เอาขี้
มีวิเลบิงกับเต่าใช่ไหม ไม่ได้หากูเข้าสุดละ
โอ้ยตลอดเลยเฮีย
ตีสด ตี
กูรอดได้ไงวะ
ไม่หากูตายปะนั่นน่ะกูว่าคิดป้อมตีตายเอ้ยรอด
กูรอดได้ไงวะ
รอดเจออีพอละตึง
จบ GG ทุกคนอ่ะทุกคนเกมนี้ Succubus ก็ประมาณนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวจะถามด้วยว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าเพราะไงก็ขออภัยอ่ะเกมนี้ก็เป็น Succubus สายตี อันตีแล้วตีนะประมาณนี้ไปแล้วบายครับผม